สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Art Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นการเปิดไพ่ให้กับคนวันจันทร์นะคะ เป็น Timeless นะคะ ดูได้ไม่หมดอายุนะคะ มีผล สามสิบ วันเนาะ มาดูกันนะคะว่า พลังงานของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สามสิบ วันต่อจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคนวันจันทร์บ้างนะ สามเหรียญนะคะ The World สิบเหรียญ Hangman หนึ่งเหรียญนะคะ แปดเหรียญนะ เจ็ดไม้ Magician สองเหรียญนะคะ The Star อ่า พลังงานของคุณนะ โดดเด่นมาทั้งคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่อดทนเก่งมาก เป็นคนที่สื่อสารเด่น ทำงานได้หลากหลายสื่อสาร มี connection โดดเด่น มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเลยนะ ตัวตนของคุณในเดือนนี้นะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ สามสิบ วันนะ ในเรื่องของพลังงานการเงินนะคะ คุณค่อนข้างเด่น คุณเป็นคนที่ ทำงานที่ต้องโชว์ศักยภาพ ทำงานในลักษณะของ อ่า ที่ต้องคอนแทคกับคนอื่น อันนี้โดดเด่นนะคะ อาจจะเป็นการทำงานผ่านสื่อออนไลน์โลกโซเชียลก็ได้นะคะ ทำงานในลักษณะของสายบันเทิง สาย create สาย เขาเรียกว่า เอ่อ คนที่มี connection กับคนอื่น อันนี้โดดเด่นนะคะ พลังงานของคุณนะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเรียนรู้ศึกษาเกี่ยวกับภาษาต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับคนต่างชาตินะคะ เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์นะ สิบเหรียญนะคะ ครอบครัว การเงิน ความมั่งคั่ง พลังงานของแฮงแมน ความอดทน อดทนต่อหลายสิ่งหลายอย่างนะ อาจจะเป็นคนที่คิดวนเวียน เขาเรียกว่าพยายามประคับประคองตัวเอง ในเรื่องของการเงินก็ได้นะ พยายามประคับประคองตัวเองในเรื่องของการเงินหมุนเงิน อาจจะคิดในเรื่องของการหมุนเงินนะคะ เรามองว่าคุณได้หนึ่งเหรียญได้โอกาสเข้ามา มีเงินก้อนเข้ามา อาจจะเป็นเงินเดือนหรือโชคดีในเรื่องของการเงิน เป็นเม็ดเงินก้อนค่อนข้างใหญ่นะคะ คุณจะอาจจะมีการบริหารจัดการเกี่ยวกับครอบครัวก็ได้ หรือเอาไปลงทุนในธุรกิจของคุณนะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของการงานเรามองว่ายังมีอุปสรรคปัญหาอยู่บ้างนะคะ แต่ตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะ เป็นผู้หญิงเก่ง บุกสู้ลุยต่อสู้ยืนหยัด อยู่ในพื้นที่ตัวเองนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่ามุ่งมั่นที่จะต่อสู้ฝ่าฟันทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความสัมพันธ์นะคะ พลังงานที่โดดเด่นของคุณนะ Magician อดทนมาก สื่อสารเก่ง เรียนรู้ไว เก่งฉลาด มีสติปัญญา มีไหวพริบดีนะคะ แล้วก็งานต่างประเทศเด่น งานที่ต้องใช้เซนส์ มีประสาทสัมผัสที่หกค่อนข้างดีนะคะ ช่วงเวลานี้ของคุณน่าจะเป็นช่วงเวลาที่มุ่งมั่นในเรื่องของงานมากๆ สร้างความมั่นคงให้ตัวเองมากๆนะ แปดเหรียญคือคนที่มุ่งมั่น ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด คุณอาจจะชอบงานอาร์ต งานศิลปะ งานที่ต้องออกแบบดีไซน์ด้วยหนึ่งนะคะ และขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่ present เก่ง สื่อสารเก่ง ทำประชุมเก่ง หรือมี connection กับคนอื่นๆได้ดี โอกาสดีๆเข้ามาหาคุณนะ เป็นโอกาสในเรื่องของการงานหรืออาชีพหรือการเงินก็ได้ ตัวคุณเองเป็นคนที่โดดเด่น เป็นเดอะสตาร์นะคะ รูปร่างหน้าตาดี เยียวยารักษาจิตใจตัวเองได้นะ หากความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณมีประเด็นระหองระแหงนะ เราคิดว่า อยู่ในสถานการณ์ที่คุณอดทนที่สุด และเยียวยาจิตใจตัวเองได้ แม้ในความคิดความรู้สึกของคุณอาจจะรู้สึกค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า ไปไปกลับกลับนะ ความสัมพันธ์นี้ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกนะ ลองเรียนนะคะ หมุนไปหมุนมา แล้วก็เป็น เตรงนะ สิ่งที่เข้ามาสนับสนุนคุณก็คือ เขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดมากๆ มี Infinity สอง สองใบเลยนะคะ ฉลาดเก่งไหวพริบดี แล้วก็ขณะเดียวกันก็คุณอาจจะรักสัตว์ มีสัตว์เลี้ยงก็ได้ รักหมารักแมว มีสัตว์เลี้ยง ชอบแมว เออ แล้วก็รูปร่างหน้าตาเด่นมาก เป็นคนที่มีความสุขในโลกส่วนตัวของตัวเองได้ดีนะคะ ไม่มีประเด็นที่ต้องตัดสินใจประเด็นใหญ่ๆนะ พลังงานของความ เขาเรียกว่าการตัดสินใจ อ่า The Magician คือคนที่เก่ง มีทุกธาตุนะคะ ดินน้ำลมไฟ สื่อสารเก่ง ดาวพุธ ดาวของการสื่อสาร The World ที่เกี่ยวกับคนไกลคนต่างชาติโลกออนไลน์นะ การสื่อสารการทำงานผ่านสื่อออนไลน์หรือว่าโซเชียลมีเดียโดดเด่นมากนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ และหากคุณทำสิ่งนี้ในช่วงเวลานี้ มันจะส่งผลให้คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียง อ่า มีโอกาสดีๆเข้ามามีชื่อเสียง มีความชาย ความโดดเด่น มีอุปสรรคปัญหาบ้าง ซึ่งมันก็เล็กน้อยนะคะ คุณก็เขาเรียกว่ามี issue หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ฉันจะต้องทำ หนึ่ง สอง สาม หมายความว่าคุณจัดภาย เอ่อ จัดลำดับความสำคัญของตัวเองได้ดีนะ การเงินดี การงานก็ดีนะคะ แล้วก็ความสามารถเด่น มีความสามารถหลากหลายเนาะ โอเค มาให้ไพ่ออราเคิลช่วยขยายเพิ่มนะ มีอะไรอีก บางคนมีโอกาสพบคู่ หรือคนที่เป็นคู่กันแล้วก็เป็นคู่ที่ส่งเสริมกันนะคะ บางคนมีโอกาสได้เซ็นสัญญาข้อตกลงบางอย่างนะ การเริ่มต้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ อ่า ภาพจับมือขึ้นมาอีกแล้ว ได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจากคนอื่นนะ แม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้างแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือนะคะ บางคนที่เป็นคนโสดนะ คนที่เข้ามาในชีวิตช่วงนี้ก็พิจารณาดีๆ หรือเพื่อนหรือเขาเรียกว่าหุ้นส่วน อาจจะหวังผลประโยชน์นะคะ ท้ายที่สุด The Key คุณเป็นคนเก่งฉลาดมีทางออก เก่งมากนะคะ ปัญหาทุกอย่างเคลียร์ได้ หนึ่งเหรียญโอกาสโชคดีโชคลาภ ลาภลอย การเงินเด่น ไพ่เสียหายของคุณมันมีแค่ แฮงแมนนะ ความอดทน ซึ่ง ซึ่งความอดทนตรงนี้รอบข้างอะค่ะ เป็นไพ่ค่อนข้างดีนะ ไพ่ค่อนข้างดี เราคิดว่าคุณอะมีเซนส์ เซนส์สัมผัสดีนะคะ เป็นคนที่อดทนเก่งต่อทุกสถานการณ์ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบลำไส้ช่องท้องก็ กินยาปรึกษาแพทย์เนาะ นะคะ อ่ะ มาดูรายละเอียดกันเพิ่มกัน บทสรุปสามใบนะ เก้าเหรียญ Death The Star คุณพระคุณได้ The Star สองใบนะ มี เราคิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง การจบการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตา เปลี่ยนแปลงสถานภาพ เปลี่ยนแปลงบางอย่าง หรือถ้าความสัมพันธ์เราคิดว่าคุณอดทนมาสักระยะหนึ่งแล้ว คุณก็เลือกที่จะตัดสินใจเทกระจาดไปเลยจ้า ก็เป็นไปได้สำหรับบางคนนะ อืม แต่พลังงานไพ่ค่อนข้างเด่น The Star คือความโดดเด่นนะคะ เอาล่ะ ทีนี้ถ้าเป็นในเรื่องของความรักคนโสดนะคะ ความรักคนโสดนะ เก้าเหรียญก็ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขอยู่ในพื้นที่ตัวเอง โฟกัสในเรื่องการเงินการงานนะคะ แล้วก็รู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา คุยกับใครแล้วก็ยังไม่โดนใจสักที หรือบางคนก็อาจจะเคยผิดหวังมา ก็เลือกที่จะ อ่า อยู่คนเดียว อะไรแบบนี้ไม่อยากให้ใครมาทำร้ายจิตใจฉันอีกต่อไปแล้ว ประมาณนี้นะ คนโสดก็เลย คุณก็เลยหันมาดูแลใส่ใจทุ่มเทให้กับตัวเอง เยียวยาจิตใจตัวเอง ดูแลรูปร่างหน้าตาตัวเองนะคะ เป็นคนที่กลับมาดูแลตัวเองให้เป็นคนสวยคนหล่อนะ นี่คือพลังงานคนโสดนะคะ สำหรับคนที่ความรักคนมีคู่เรามองว่า สนับสนุนกันดี support กันดี แต่อาจจะขาดในเรื่องของความโรแมนติกนะ ขาดในเรื่องของความโรแมนติกนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ค่อนข้างเปราะบางในเรื่องของคำพูด การพูดคุยอาจจะใช้คำพูดกันค่อนข้างฟาดฟาดตรงๆนะ แล้วก็เรามองว่าความสัมพันธ์นี้นะ อาจจะอยู่ในช่วงที่เหมือนแบบคิดอยู่ว่าจะยังไงดี อยู่ในช่วงก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะคะ แต่นะเรามองว่า สำหรับคนที่มีคู่เนี่ย ถ้าคุณอยากที่จะไปต่อด้วยกัน ก็ต้องหันมาสนใจกัน เขาเรียกว่าอย่างนี้นะ เพราะว่าตัวคุณเอาเวลาไปโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานครอบครัวในมิติของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ มันหมายความว่าพลังงานความรักของคุณในช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่ามันจืดๆไปไหมอะไรอย่างนี้นะ สำหรับคนมีคู่ก็คือเติมความหวานให้กันนะคะ หรือบางความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างเปราะบางนะ ในช่วงนี้ นะคะ สำหรับการงานเรามองว่าคุณนะเป็นคนที่เก่งมีประสบการณ์ในเรื่องของการงานนะ การงานในช่วงนี้นะคะ ในช่วงต้นนะ มีโอกาสได้โชว์ศักยภาพของตัวเองนะคะ เหมือนพลังงานสามเหรียญนะ โชว์แสดง present นะคะ และก็ในเรื่องของการงานนะ ก็อาจจะมีต้องใช้ความอดทนนะคะ The Hangman นะ อดทนมากๆนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเป็นงานสายงานประกันภัย งานเกี่ยวกับ ความเป็นความตายได้ เซนส์ เซนส์ค่อนข้างดี The Death อ่า Hangman นะ สัมผัสที่หกค่อนข้างดีนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับ งานที่เกี่ยวกับคนเป็นความเป็นความตายได้ด้วยนะ เออ สำหรับบางคนมีปัญหาในเรื่องของการงานก็คิดอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ จะเอายังไงดี เปลี่ยนงานดีไหม ไปเริ่มต้นใหม่ดีไหมนะ การงานของคุณนะคะ เรามองว่าอาจจะต้องประคับประคองงานไปก่อนนะ ถ้าตัดสินใจเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้นะ มีโอกาสที่จะว่างงานยาวๆนะคะ The Death นะ มันหมายถึงว่า จบ จบบางอย่าง เปลี่ยนแปลงบางอย่าง มีโอกาสจบ The Star คือการเทนะ มันหมายความว่า เก้าเหรียญก็คือเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง อยู่ในเซฟโซนตัวเอง ตัดสินใจออกจากงาน ถ้าตัดสินใจออกจากงาน คุณจะว่างงานยาว นะ สำหรับบางคน แต่ถ้าเลือกที่จะอยู่ก็คือต้องอดทน แล้วก็พรีเซนต์ตัวเอง นะคะ อดทนในเรื่องของการหมุนเงินหมุนทองอะไรประมาณนี้นะ สำหรับการเงินเรามองว่าคุณเองก็เป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ แล้วก็อาจจะเสียเงินไปกับ อ่า เขาเรียกว่า สถานการณ์บางสถานการณ์มันก็อาจจะต้องเหมือนแบบเสียเงินไปกับครอบครัว เสียเงินไปกับการลงทุน เสียเงินไปกับการช้อปปิ้ง การดูแลตัวเองนะคะ หรือว่าการลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่าง การลงทุนกับการศึกษาอะไรประมาณนี้ ก็ได้นะ การเงินก็ค่อนข้างที่จะมีเงินอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ใช้เก่งเหมือนกันนะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองดี มีบุคลิกดี สุขภาพในช่วงนี้นะ บางคนนะคะ ให้ระวังในเรื่องของอาหารเป็นพิษนะ ในช่วงกลางกลางกลางเดือนนะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของท่านั่ง นั่งนานๆ ออฟฟิศซินโดรม ก็เปลี่ยนท่าบ้างนะคะ ข้อขาข้อเข่าปวดเมื่อยประมาณนี้ แล้วก็ระบบเกี่ยวกับท้องลำไส้นะ ถ้าเป็นโชคลาภช่วงต้นเดือนที่คุณเข้ามาดูนะคะ ก็เป็นช่วงที่มีออร่าราศีจับ มีโชคดีนะ มีโชคดีโชคลาภก็มีโอกาสได้โชคได้ลาภอยู่สักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าช่วงกลางเนี่ยโชคไม่ค่อยดีนะ ช่วงกลางนะคะ ท้ายที่สุดในท้ายเดือนนะ อานิสงส์เขาเรียกว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้ไปทำบุญบริจาคน้ำหรือกรวดน้ำปล่อยนกปล่อยปลา ก็จะส่งผลให้คุณมีโชคมีลาภนั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้มาดูคำแนะนำพิเศษนะคะ คำแนะนำพิเศษให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ราชินีถือไม้ เก้าไม้ และก็เจ็ดดาบนะคะ คนที่ทำงานเก่ง เป็นผู้นำในเรื่องของการงานนะ เก้าไม้คือความเหน็ดเหนื่อย การอยากพักหรืออยากออกงานนะคะ เจ็ดดาบคืออาจจะมีคนที่เข้ามาไม่หวังดีนะ เหมือนไพ่เบอร์ที่ยี่สิบสองนะคะ คนที่คุณดิวด้วยคุยด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนคุยนะ มาแบบลับๆล่อๆมาเพื่อหวังผลประโยชน์ หรืออีกกรณีหนึ่งงานที่คุณทำอาจจะมีคนมาขโมยไอเดีย หรือขโมยผลงานของคุณก็ได้นะคะ อ่า มาดูคำแนะนำกัน อำนาจของคุณนะคะจะมาจากเสน่ห์ของคุณนะ และผู้ผู้ที่จะสนับสนุนและในที่ทรงอิทธิพลนะคะ ก็คือผู้หญิงที่สวยฉลาดและทรงอิทธิพลในสังคมนะคะ คุณนะคะเป็นคนที่มีความประสบความสำเร็จนะ จงเป็นเธอและหาเธอให้เจอ นั่นคือ อ่า ต้องมุ่งมั่นพยายามนะคะ แล้วก็เป็นผู้นำในเรื่องของการงานนะ เป็นคนเก่ง แล้วก็ความอ่อนแอของคุณจะทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ จากการถูกเบียดเบียนรังแกนะ จงหาที่พึ่งและแข็งแกร่งนะคะ เพื่อคุ้มครองให้ผ่านช่วงเวลาแย่ๆ ไพ่ใบนี้บอกให้คุณอดทนนะ เมื่อไหร่ที่คุณเข้มแข็งพอคุณจะผ่านมันไปได้นะคะ อดทนนะ The Hangman ก็คือคนที่อดทนมากๆนะคะ แล้วก็นะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณก็คืออย่าไว้ใจใครนะ ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ คุณกำลังเกี่ยวพันกับคนที่มีลักษณะของเจ้าเล่ห์นะ คนเจ้าเล่ห์ คนที่เข้ามาหลอกก็ได้ จงจับตามอง จงวางแผนให้ดีนะคะ จงใช้ความซับซ้อนยอกย้อนเพื่อปกป้องนะ เพื่อปกป้องตัวเองนะคะ และให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการ มันหมายความว่า อ่า ใครที่เข้ามาไม่หวังดีในช่วงนี้คุณจะต้องพิจารณาดูดีๆแล้วกันเนาะนะคะ ก็การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี บางคนมีคู่ มีโอกาสได้เซ็นสัญญาข้อตกลง เป็นคนที่สื่อสารเก่งโดดเด่น ทำงานหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่าง ทำงานได้มากกว่าหนึ่งอย่าง โดดเด่นในเรื่องของโลกออนไลน์ แล้วก็มีความเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องความสัมพันธ์เหมือนที่เราพูดไปเนาะ ท้ายที่สุดแล้วคุณได้ The Key เป็นเขาเรียกว่า perfect นะ ค่อนข้างที่จะออกมาดีนะคะ พลังงานของคุณ สามสิบ วันต่อจากนี้ขอให้เจอแต่เรื่องราวดีๆ โชคดี โชคลาภ และโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นๆได้เข้ามารับชมคลิปพลังงานดีๆ เช่นเดียวกับคุณด้วยนะ ค่ะ สวัสดีค่ะ